แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สุขภาพดีมีวินัยตั้งใจศึกษา ยิ้มง่ายว่ายงามโครงงานคุณธรรมเสริมสร้างปัญญา คือสถานการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย
โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 133 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน มีนายเทียนชัย เทียมทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา
ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 12 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2486 เดิมชื่อ โรงเรียนประชาบาลตำบลแก 5 บ้านหนองบัวน้อย มีเนื้อที่ทั้งหมด 16 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวา พุทธศาสนาสุภาษิตประจำโรงเรียนคือ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียนคือ สุขภาพดี มีวินัย ตั้งใจศึกษา สีประจำโรงเรียน สีเหลือง สีฟ้า สีเหลือง หมายถึง สีแห่งคุณธรรม แสงสว่างแห่งปัญญา สีฟ้า หมายถึง ความเป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ตราสัญลักษณ์โรงเรียน เป็นรูปดอกบัวบานสีชมพูอยู่เหนือน้ำล้อมรอบด้วยคำขวัญและปรัชญาของโรงเรียน อักษรย่อโรงเรียนรนน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไว้งาม เอกลักษณ์โรงเรียนโครงงานคุณธรรมเคลื่อนการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ เทียนชัยรักดีโมเดล โดยมีค่านิยมองค์กรร่วมกันคือ คุณภาพเราต้องร่วมกันสร้างพฤติกรรมร่วมกันของบุคคลในองค์กรตามรูปแบบ เทียนชัยโมเดลและจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยรูปแบบ รักดีโมเดล ที่เน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อสร้างโอกาสและประสบการณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนมากที่สุด ครูทุกคนมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เป็นแบบอย่างและเผยแพร่ได้ ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ จัดระบบการนิเทศภายในสถานศึกษาด้วยรูปแบบหนองบัวโมเดล เริ่มต้นที่ตัวครูพัฒนาสู่ผู้เรียนด้วยการปฏิบัติกิจกรรมประจำวันของครูและนักเรียน โดยการปฏิบัติกิจกรรมตามหน้าที่และความรับผิดชอบ การปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน การจัดกิจกรรมช่วงพักกลางวัน การจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่โรงเรียนได้ดำเนินการ เช่น การจัดกิจกรรมโรงเรียนสีขาว กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมการเป็นคนดี กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา และกิจกรรมจิตอาสาในชุมชน กิจกรรมเสริมสร้างศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชุมชน ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ การออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยครูออกแบบการเรียนรู้ศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ วิเคราะห์ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ โดยใช้การจัดกิจกรรมเชิงรุก Active Learning ด้วยการลงมือปฏิบัติเน้นการเรียนรู้ที่เกิดจากประสบการณ์จริง จัดกิจกรรมโดยใช้กระบวนการกลุ่มและกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีการนิเทศภายในและใช้กระบวนการ PLC ด้วยวิธีที่หลากหลายเพื่อร่วมกันวิเคราะห์ สรุปผลการจัดการเรียนรู้หรือหาแนวทางแก้ไข ให้ข้อเสนอแนะร่วมกันเพื่อปรับปรุงและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์บริบทของสถานศึกษา ระดับชั้นของผู้เรียนและผู้เรียนรายบุคคล โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย กำหนดจุดมุ่งหมายและหลักการจัดการศึกษาให้เป็นไปเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งด้านร่างกายจิตใจสติปัญญา ความรู้ คุณธรรม จริยธรรม วัฒนธรรมในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สนองจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 การบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน บริหารงบประมาณด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมแก้ไข ร่วมภาคภูมิใจในความสำเร็จ บริหารจัดการสถานที่และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ บริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมพัฒนาและการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับชุมชนองค์กร ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสถาบันหน่วยงานต่างๆ เป็นแหล่งเรียนรู้และร่วมกันพัฒนา
เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี เก่งและดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ผลงานความภาคภูมิใจของสถานศึกษา ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียงประจำปีการศึกษา 2563 ผ่านการประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก รอบที่ 4 ปี 2564 ถึง 2568 ได้รับรางวัลหน่วยงานบริหารจัดการดี ตามหลักธรรมาภิบาล รางวัลเหรียญทองประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ด้านการบริหารจัดการรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OPEC Awards ผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ด้านผู้เรียน เด็กหญิงชนทิชา ปลานศูนย์ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2563 เด็กชายภาคิน แก้วมงคล ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2564 เด็กหญิงธัญชนก มีศาสตร์ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2565 หญิงอรพิน สอินได้รับรางวัลเด็กเยาวชนดีเด่น และนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติประจำปี 2566 เข้าพบนายกรัฐมนตรีณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ
ผลการจัดการศึกษาปีการศึกษา 2566 ด้านผู้เรียน ผลการคัดกรองการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีผลการอ่านการเขียนระดับดีขึ้นไป 100% นักเรียนผ่านการทดสอบภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ผ่านการทดสอบในระดับ A1 มีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษระดับเบื้องต้นนักเรียนมีผลการสอบธรรมศึกษาผ่านประโยคธรรมศึกษาชั้นโทจำนวน 31 คน ประโยคธรรมศึกษาชั้นตรีจำนวน 13 คน เด็กชายกนกพลสแก้ว เด็กหญิงอรัญญาปักษา และเด็กชายประยุทธ์พาหา ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันกรีฑานักเรียนชิงชนะเลิศจังหวัดสุรินทร์ ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 จำนวน 3 รายการ รางวัลเหรียญทองจำนวน 6 รายการ รางวัลเหรียญเงินจำนวน 2 รายการ เด็กหญิงกัญญาวีภูบังแสง ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติประจำปี 2567 และเป็นผู้ผ่านการเสนอชื่อระดับจังหวัดเข้ารับรางวัลกิจกรรมวัฒนธรรมวินิตสาขาศาสนาประเพณี และการละเล่นจากกระทรวงวัฒนธรรม ผลการทดสอบระดับชาติของนักเรียน การทดสอบทักษะการอ่านและการอ่านรู้เรื่อง อาที นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และการทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ผลการทดสอบมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยทุกระดับทุกด้านทุกวิชา ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และค่าเฉลี่ยทุกระดับ
และเด็กชายณัฐพงษ์คุณนามได้รับรางวัลเหรียญทอง เด็กหญิงนิสารัตน์ศรียานาได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันทักษะภาษาไทยวันภาษาไทยแห่งชาติ
ด้านสถานศึกษา
มีผลการประเมิน ITA ออนไลน์ 99.51% ระดับ AA รางวัลระดับดีมาก ผลงานวิธีปฏิบัติเป็นเลิศด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ผ่านการประเมินโครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน Eco School รางวัลชนะเลิศประเภทสถานศึกษา โครงการจังหวัดสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองสะอาด โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบ การฝึกปฏิบัติการเรียนรู้สภาพจริง ของผู้เข้ารับการพัฒนาหลักสูตรผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลผลงานระดับดีเยี่ยม ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศการน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ด้านจิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี รางวัล IQA Award ระดับดีเด่น ผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดระดับทอง รางวัลติดประเภทผู้ขับเคลื่อนและผู้สร้างสื่อ OBAC Content Center มีผลการขับเคลื่อนตรงตามข้อคิดเห็นคณะกรรมการสภานักเรียนระดับประเทศ กิจกรรมสืบสาน สร้างสรรค์ แบ่งปันอดีต รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ.
อูแบกวอร์ดเป็นตัวแทนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมประกวดระดับชาติต่อไป ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลผู้วิจัยนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับชาติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม รางวัลทรงคุณค่าสพท อูแบกวอร์ดรางวัลระดับดีเยี่ยม ผลการคัดเลือกผลงานนวัตกรรมวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แสดงผลงานออนไลน์ รางวัลนวัตกรรมการศึกษาเพื่อการพัฒนา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติครูดี4สกสค รางวัลครูรุสภาระดับจังหวัด รางวัลครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่น รางวัลครูผู้สอนดีเด่นในด้านต่างๆ
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย พัฒนาผลงานเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับต่างๆ จนมีผลงานได้รับรางวัลทุกคน จากการบริหารแบบมีส่วนร่วมยึดมั่นในความรักสามัคคี มีความซื่อสัตย์ ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด ยึดประโยชน์ทางราชการเป็นที่ตั้ง จึงเกิดเป็นพลังที่เข้มแข็ง ส่องแสงสู่ความเป็นเลิศ และมุ่งมั่นเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพสูงสุด โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย สร้างโอกาสให้ผู้เรียนเป็นคนคุณภาพ มีคุณธรรม สร้างคุณประโยชน์สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความพอเพียง เป็นองค์กรคุณภาพสู่อนาคตที่ยั่งยืน
ชุมชน